เป็นอีกครั้งที่คนบันเทิงจากไปเพราะมะเร็งนะคะ เมื่อพระเอกใจบุญสรพงศ์ชาตรีจากไปในวัย เจ็ดสิบสาม ปีค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้หายหน้าจากวงการบันเทิงไปนานเพราะรักษาตัว ซึ่งทางดาราจิตอาสาท็อปไทยได้เล่าว่าอาการก่อนหน้านี้พระเอกดังรักษาตัวอยู่ที่บ้าน ยังสามารถพูดได้เดินได้นะคะ จนล่าสุดค่ะที่อาการทรุดหนักลงเรื่อยๆ สัญญาณชีพอ่อนมาก และจากไปอย่างสงบในวันนี้ สรพงศ์ชาตรีเป็นพระเอกเบอร์หนึ่งอีกคนของวงการบันเทิงไทยนะคะ และเป็นสัญลักษณ์ของทั้งจอเงินและจอแก้ว เข้าวงการตอนอายุได้ สิบเก้า ปี หลังพบกับหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคล ที่ชักชวนให้มาอาศัยอยู่ที่วังละโว โดยเริ่มงานแสดงครั้งแรกปีพศสองพันห้าร้อยสิบสอง ในบทบาทตัวประกอบ และยังเป็นเด็กยกของในกองถ่ายด้วย หลังจากนั้น สอง ปีจึงได้รับบทพระเอกเต็มตัวค่ะ และมีผลงานละครต่อเนื่องยาวนานถึง ห้าสิบสอง ปี รวมแล้วมีผลงานการแสดงกว่า ห้าร้อย เรื่อง ผลงานเด่นที่อยู่ในใจแฟนๆ นะคะ มีทั้งแผลเก่า รอยไถ ผีหัวขาด เขาชื่อการ และยังได้รับรางวัลนักแสดงชายมากมายนับไม่ถ้วน โดยผู้ตั้งชื่อสรพงษ์ให้คือพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอนุสรณ์มงคลการ และหม่อมอุบลยุคลณอยุธยา นอกจากนี้สรพงษ์ยังได้รับการยกย่องเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ด้วยค่ะ ซึ่งช่วงหลังนะคะ แม้จะหายหน้าจากจอไปเพราะปัญหาสุขภาพ แต่ว่าช่วงท้ายๆของชีวิตก็ยังได้ไปร่วมงานด้านวงการภาพยนตร์เมื่อมีโอกาส อย่างเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ ยังไปร่วมรดน้ำดำหัวไพรัชสังวริบุตรในวันปีใหม่ไทย และยังเป็นพระเอกสายบุญระดมศรัทธาแฟนๆ สร้างวัดหลวงพ่อโต ที่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งหลายคนเรียกติดปากว่าวัดสรพงษ์ด้วยนะคะ